สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ทุ่งนาฝนตกหนักมาก พวกเราติดอยู่ที่กระท่อมปลายนา เห็นบรรยากาศแบบนี้เลยชักชวนพี่น้องมาดูนะครับ ไปชมบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ ทั้งฝนทั้งลม แรงมากๆ น้ำเต็มสระแล้วตอนนี้นะครับ เป็นบรรยากาศโคกหนองนานะครับ ดีมากๆ ดีมากๆนะครับ ส่วนภาพนี้ถ่ายหลังจากที่ฝนตกแล้วนะครับ น้ำเต็มไปหมดเลยนะครับ น้ำเต็มไปหมดเลย ตามท้องไร่ท้องนานะครับ กระท่อมของเราก็เปียกไปหมดเลย ฝนสาดนะฮะ ลมมันแรง ฝนมันหนักนะครับ พวกเราก็ติดอยู่ในนี้แหละ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติครับพี่น้องครับ นี่ครับพาพี่น้องมาดูบรรยากาศรอบๆไปหลังจากที่ฝนตกนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับ ตอนนี้น้ำเต็มสระแล้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้ำเต็มทุ่งนะครับ ข้าวก็เขียวขจีนะครับ ปีนี้ฝนฟ้ามาดีมากๆนะครับ มาเรื่อยๆ ไม่มีคำว่าข้าวขาดน้ำไม่มีเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศครับ หลังจากฝนหยุดแล้ว ยายนีน้องสาวผมก็ตั้งเตานะครับ ต้มน้ำชงกาแฟกินที่โคกหนองนา มาชิมกาแฟด้วยกันไหมครับพี่น้องครับนะครับ ได้บรรยากาศดีมากๆนะครับ น้ำเต็มสระนะครับ เต็มโคกหนองนา ตอนนี้บรรยากาศดีมากๆนะครับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ถ่ายอยู่ที่กระท่อมปลายนานะครับ รอบๆเป็นโคกหนองนานะครับ เราเรียกกันว่าโคกหนองนานะครับ ยายนีเห็นได้บรรยากาศดีแบบนี้จัดไปนะครับ ใครอยากได้กาแฟแบบไหน บอกยายนี ยายนีตั้งเตาต้มน้ำชงกาแฟให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปเที่ยวที่อื่นนะครับ จะพาพี่น้องไปดูบรรยากาศที่อื่นมั่งว่าเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ้วยกาแฟนะครับ ได้กินเสร็จแล้วก็อิ่มหนำสำราญ รอติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ